นี่สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนี่ วันนี้ก็มาบอกอีกรอบนึงครับก่อนบอกไปมีคนสงสัยว่ามันคืออะไร อันนี้คืออาหารเสริมอือฮึชื่อ SONIYA ครับผมอ่ามันเป็นอาหารเสริมนะไม่ใช่พวกคอลลาเจนอัดเม็ดหรือว่ากลูต้าอัดเม็ดอะไรพวกเนี้ยอ่าตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับสิวนะ เกี่ยวกับสิวเกี่ยวกับฟื้นฟูให้แบบสภาพหน้าให้ดูใสขึ้นดู bling ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอือฮะคือถ้าทานตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทั้งเรื่องรูขุมขนเรื่องอ่าหน้าโทรมผิวแพ้ง่ายหน้าหมองคล้ำแบบพวกเป็นกระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้อือฮึ คนที่ทานบ่อยๆก็ก็จะเห็นผลอ่ะเออบีบีทานมันหลายกล่องแล้วอือฮึวิธีทานก็คือถ้าอาทิตย์แรกเนี่ยก็จะทานอ่าวันละสองเม็ดก่อนนอนเม็ดหนึ่งแล้วก็ตอนเที่ยงท้องว่างๆเม็ดหนึ่งแล้วก็อาทิตย์ต่อไปเนี่ยก็จะ อาทิตย์อ่าวันละเม็ดอือฮึแต่ หนึ่งกล่องก็จะมีสิบแคปซูล SONIYA เฮ้ยมันดีมันดีจริงอ่ะก็เลยแบบ เนี่ย กินมาหลายกล่องแล้วก็เลยมาบอกต่อนี่จำไว้ SONIYA นี่ เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะอืม